อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการหาโดเมน range เนาะ โดเมนและ range หายังไง โดเมนคือสมาชิกตัวหน้า range คือสมาชิกตัวหลัง ถ้าสมมติว่าอย่างข้อแรกเขามันเป็นแบบ แจกแจงสมาชิกเนาะ ถ้าเราจะตอบโดเมนเราก็ตอบอะไรเลย ตอบสมาชิกตัวหน้าก็จะเป็นเซตของสมาชิกตัวหน้ามีอะไร หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด อ่ะ อันนี้คือโดเมน แล้ว range ล่ะ range ทำไง ก็คือเอาสมาชิกตัวหลังมาตอบได้เลย ก็คือมี ห้า สอง ห้า แปด ดังนั้น ห้า มันมีสองตัวใช่ไหม แต่เวลาเราเขียนเราจะเขียนแค่ตัวเดียวค่ะ เป็น ห้า สอง แปด นักเรียนจะเขียนแบบไหนก็ได้นะ มันสลับสามารถสลับที่กันได้ภายในเซตเนี่ย โอเคไหมคะ อันนี้คือแบบแจกแจงเนาะ ว่าเราจะหาโดเมนและ range ยังไง ถ้าเป็นแบบบอกเงื่อนไข อ่ะ เช่น อาร์ สอง เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y เมื่อ x y เป็นสมาชิกของ n คูณ n ก็คือผลคูณคาร์เทเชียนระหว่าง n คูณ n n คืออะไร จำนวนนับ จำนวนนับจะเริ่มตั้งแต่อะไร เวลาเรานับของเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่เลขหนึ่งถูกไหม ดังนั้น n ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วโดยที่ x บวก y เท่ากับหนึ่ง x บวก y เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเวลาเราจะหาเรามองตรงนี้เป็นหลัก เพราะมันเป็นแบบเงื่อนไขเนาะ เราต้องจัดตัวนี้ ถ้าเราหาโดเมน หาโดเมนจะต้องจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับเทอม x แต่ถ้าเราหา range เราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอม y ซึ่งถ้าเราหาโดเมนเราจัด y ให้อยู่ในรูปของ เอ่อ เราจะต้องจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับเทอม x ถูกไหมคะ แล้วพิจารณาอะไร พิจารณาเทอม x ว่ามันมีอะไรบ้าง ออกมาเป็น y อะไร เห็นไหม แต่ถ้า เราหา range เราก็ต้องพิจารณาอะไร พิจารณาเทอม y ก็คือจัดให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอม y นั่นเอง อ่ะ เรามาดู x บวก y เท่ากับหนึ่ง อ่ะ ครูหาโดเมนก่อน โดเมนเท่ากับ จัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับเทอม x ดังนั้นครูย้ายอะไร ครูย้าย x ไปลบ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับหนึ่งลบ x โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เวลาเราแทนเราก็ต้องแทนเป็นจำนวนอะไร จำนวนนับ ต้องออกมาได้เป็นจำนวนนับ อืม ดังนั้นถ้าครูแทนเป็น ห้า แทนเป็นห้านะ ห้า ลบหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สิ หนึ่งลบห้า หนึ่งลบห้าได้อะไร ลบ ลบสี่ ถูกไหม ดังนั้นใช้ได้ไหม ห้า ไม่ได้ อ่ะ ขยับลงไปเลย เพราะว่าถ้าเพิ่มขึ้นไปยังไงก็ไม่ได้ มัน มันจะติดลบถูกไหมคะ อ่ะ ถ้าแทน x เป็นหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่งเป็น หนึ่งลบหนึ่งเป็น ศูนย์ ถูกไหม ซึ่งศูนย์มันอยู่ในจำนวนนับไหม ก็ไม่อยู่ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยโดเมนมันจะมีไหม ไม่มี ถูกไหม เพราะแทนลงอะไรลงไปก็ไม่ได้ ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่า อ่ะ ครูเปลี่ยนเลขก็ได้ จะได้แทนได้ ครูลองเปลี่ยนเป็นเลข สอง ตัวนี้เป็นเลขสอง อ่ะ ไอ้ตรงนี้เป็นเลขสอง อืม ตัวนี้ก็จะเป็นสอง ซึ่งถ้าครูหาโดเมนเหมือนเดิม ครูก็จะจัดให้อยู่ในรูปของ y เทอม x ใช่ไหม ก็ย้าย x มา ลบ ดังนั้นถ้าครูแทน x เป็นหนึ่ง แทน x เป็นหนึ่ง ซึ่งแทน x เป็นสองไม่ได้แน่นอน เพราะว่าสองลบสองเหลือศูนย์ ซึ่งศูนย์มันไม่ใช่จำนวนนับ งั้นถ้าแทน x เป็นหนึ่ง อ่ะ สองลบหนึ่งได้อะไร ได้หนึ่ง แปลว่าโดเมน จะมีตัวเลขเดียวก็คือเลขอะไร เลขหนึ่ง ถูกไหม เพราะว่าถ้าสมมติว่านักเรียนแทนเป็นเลขสอง สองลบสองเหลือศูนย์ ซึ่งศูนย์มันไม่ได้อยู่ในจำนวนนับ งั้นโดเมนมีแค่ตัวเดียวก็คือหนึ่ง ต่อไปถ้าเป็นเลนส์ล่ะ อ่ะ ก็ต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอม y ใช่ไหม ดังนั้นจากตรงนี้ ครูก็ย้ายอะไร ครูก็จะย้าย y ไปแทน ก็จะได้เป็น x เท่ากับสองลบ y อ่ะ เหมือนกันอยู่ในเงื่อนไข n คูณ n ดังนั้นถ้าครูแทนเหมือนเดิมพิจารณาฝั่งนี้ค่ะ ถ้าครูแทน x เป็น เออ ขอโทษ แทน y เป็นหนึ่ง แทน y เป็นสองได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าสองลบสองเหลือศูนย์ ซึ่งศูนย์มันไม่ใช่จำนวนนับ ดังนั้นใช้ไม่ได้แน่นอน อ่ะ เหมือนกัน ถ้าครูแทน x เป็น ขอโทษ แทน y เป็นหนึ่ง ครูก็จะได้ x ออกมาเป็นหนึ่ง ถูกไหม แต่ถ้าแทนเป็นสองมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเลนส์ก็เป็นตัวเดียวกัน ก็คืออะไร ก็คือหนึ่ง เซตของหนึ่งเหมือนกัน โอเคไหม ประมาณนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาทำอย่าอย่าลืมดูเงื่อนไขตรงนี้ด้วยว่าอะไรคูณอะไร โอเคไหมคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาให้ แปลว่ามันคืออะไรจำนวนจริงนั่นเอง เนี่ย ถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาว่าเป็นอะไรคูณอะไร ก็คือจำนวนจริงคูณจำนวนจริงไปเลย โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปนี้ หาโดเมนและ range ของฟังก์ชันก่อน จำได้ไหมเงื่อนไข เงื่อนไขการเป็นฟังก์ชัน อ๋อ ไม่ใช่สิ เงื่อนไขในการหาโดเมนและ range ก็คือส่วน ส่วนจะต้องไม่เป็นศูนย์ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาเวลาเจอเงื่อนไขที่เป็นเศษส่วนแบบนี้ พิจารณาอย่างเดียวเลย ก็คือตรงไหน ตรงนี้ ตัวส่วน ทีนี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้ใช่ไหมว่ามันเป็นจำนวนอะไรคูณจำนวนอะไร ก็คือผลคูณเทเชียนระหว่างอะไร ก็คือให้ตีไปเลยว่ามันคือจำนวนจริงเนาะ อ่ะ ทีนี้จำได้ไหมฟังก์ชันมันเป็น อ่า hx ใช่ไหมเท่ากับห้าส่วน x ลบหนึ่ง ครูบอกแล้วว่าฟังก์ชันก็คือ y เท่ากับ fx ถูกไหม แปลว่าไอ้ตัวนี้มันก็คืออะไร ไอ้ก้อนเนี้ย ไอ้ก้อนนี้ก็คือ y เหมือนกัน ดังนั้นครูจะเขียนได้อีกรูปก็คือ y เท่ากับอะไร ห้าส่วน x ลบหนึ่ง เรามาหาโดเมนกัน โดเมน โดเมนของอะไร hx เนาะ โดเมนก็จะได้อะไร ก็คือจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอม x ซึ่งมันจัดอยู่แล้ว ดังนั้นพิจารณาแค่อะไร ตัวส่วน ตัวส่วนห้ามเป็นอะไร ก็คือตัวส่วนตัวเลขอะไรที่แทนลงไปใน x แล้ว จะทำให้มันเป็น จะทำให้เป็นศูนย์ ก็คือมีเลขเดียวก็คือเลขอะไร เลขหนึ่ง ดังนั้น x ต้องไม่เท่ากับอะไร ไม่เท่ากับหนึ่ง อ่า แปลว่าโดเมนก็ตอบอะไร จำนวนจริงลบหนึ่งนั่นเอง หรือเธอจะตอบว่า x ไม่เท่ากับหนึ่ง แบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นเศษส่วน หรือครูอาจจะตอบแบบนี้ก็ได้นะ x เป็นสมาชิกในจำนวนเต็ม โดยที่ x ไม่เท่ากับอะไร หนึ่ง ก็คือเอาง่ายๆ ก็คือโดเมนเป็นจำนวนจริงใช่ไหม แต่ไม่เอาหนึ่งนั่นเอง หรืออาจจะตอบแบบนี้ก็ได้ จำนวนจริงลบเซตหนึ่ง เห็นไหมคะ ส่วนเลนส์ อ่ะ เรามาหาเลนส์กัน เลนส์จะต้องจัดเทอมใหม่ถูกไหม ตอนแรกมันเป็น y เท่ากับห้าส่วน x ลบหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาจัดเทอมกัน จะเป็นครูก็จะย้ายอะไร ครูจะย้าย x ลบหนึ่งขึ้นไปคูณกับ y ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ ขอโทษ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นหารเป็นคูณ ย้ายจากหารขึ้นไปก็เป็นอะไรคูณ ก็จะได้เป็นอะไร เป็น x ลบหนึ่งคูณ y เท่ากับห้า ก็กระจายอะไรเข้าไป กระจาย y เข้าไปค่ะ กระจายเข้าไปคูณเนาะ กลายเป็น yx ลบ y เท่ากับห้า เสร็จแล้วเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอม y ใช่ไหม ดังนั้นครูก็จะย้าย y ตัวนี้ไป แล้วทำไมไม่ย้ายตัวนี้ เพราะตัวนี้มันติดคูณอยู่ เห็นไหมคะ ย้ายตัวนี้ไปก่อน ก็จะได้เป็น yx เท่ากับห้าบวก y เสร็จแล้วเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับถูกไหม ดังนั้นก็ย้าย y ไปอะไร ไปหาร x เท่ากับห้าบวก y หาร y งั้นถ้าดูอย่างนี้ ส่วนห้ามเป็นศูนย์ถูกไหม แปลว่า y ห้ามเป็นอะไรเลยเนี่ย ง่ายๆเลย y จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ แปลว่าคำตอบก็คือจำนวนจริงลบเซตของศูนย์ หรืออาจจะเป็นเซตของ y เป็นสมาชิกในจำนวนจริง โดยที่ x ไม่เท่ากับอะไร ไม่เท่ากับศูนย์ แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการหาโดเมนและเลนจ์เนาะ ก็คือถ้ามันเป็นแบบแจกแจงเราก็ตอบได้เลยสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลัง โดเมนคือสมาชิกตัวหน้า เลนจ์คือสมาชิกตัวหลัง แต่ถ้าเป็นแบบบอกเงื่อนไข ถ้าเป็นแบบบอกเงื่อนไขเราต้องจัดเทอม ถ้าต้องการหาโดเมนก็จัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับเทอม x แล้วพิจารณาอะไร พิจารณาเทอม x แต่ถ้าจัด แต่ถ้าหา range เราก็ต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอม y แล้วพิจารณาอะไร พิจารณาเทอม y โอเคนะคะ ก็ประมาณ